สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนายธนิกเอกหิตานนท์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกห้องหนึ่งอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเรียกข้อมูลจากไฟล์อื่นโดย Dreamweaver รุ่น ซี เอส หก นั่นเองนะครับ สำหรับในการทำอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอีกเช่นเคยครับ ก็คือ ให้เราทำการพิมพ์ ข้อมูลตรงนี้จะใช้เป็น โค้ดของ พี เอช พี นะครับ ก็คือพิมพ์อย่างนี้นี่ เครื่องหมายคำถามก็ พี เอช พี นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยคำสั่ง เราจะใช้คำสั่ง require once นะครับ ในการเรียกดึงข้อมูลในจุดนี้มาใช้ อย่างเช่น นี่นะครับ require once แล้วก็ อันนี้ เราใช้สมมุติว่าเราให้เป็นไฟล์ y แล้วกันนะครับ ใช้ไฟล์ y อันนี้ เราก็จะพิมพ์เป็น y dot php ขออภัยครับ พิมพ์ผิดครับ <laughs> y dot php จากนั้นก็อย่าลืมที่จะปิด ปิดคำสั่งด้วยอย่างนี้ โอเคครับ ก็สำหรับการ นี่ก็คือโค้ดในการดึง ในการดึงข้อมูลหรือการเรียกข้อมูลจากจากไฟล์อื่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ